ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับ Forbidden Treaure นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Solarpunk Simulator นะครับ วิธีการรับก็คือให้ทุกคนทำการปลดล็อกประตู Portal นะครับ ให้ครบ 4 ด่านนะ ก็จะได้ตัวของฟรีมาเลยนะครับนะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเปิดได้ 3 ด่านนะครับ ก็ให้ทุกคน teleport มาตรงด่านที่ 3 ก่อนนะ ให้ทุกคนนะครับเล่นเกมไปเรื่อยๆ เก็บตัวถั่วไปเรื่อยนะครับ จนกว่าจะครบ 100,000 กว่าถั่วแหละนะครับ ก็มันจะมีประตู 2 ด่านนะครับ ให้เราปลดล็อกนะ ซึ่งเราจะต้องใช้ถั่วให้ครบ 100,000 กว่านะ ก็คือเดี๋ยวผมจะตัดตอนผมได้ครบ 100,000 กว่านั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บให้ครบ 100,000 กว่าถั่วแล้วเนาะ ก็ได้ทำการปลดล็อกไป 2 ประตูนะครับ ที่ต้องใช้ถั่วแล้วนะ ก็ให้ทุกคนนะครับ เดินตามผมไปตรงประตู portal หรือว่าให้กดตรงรูปประตู portal เพื่อวาร์ปไปด่านที่ 3 นะครับ นี่นะ กดวาร์ปไปด่านที่ 3 หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนเดินไปตรงจุดที่ว่ามันต้องปลดล็อกประตู portal นะครับ อยู่ตรงด้านหน้านะ เดินไปเลย โอเคนะครับ เมื่อเรามาถึงให้เราทำการกดตรงคำว่า repair ปุ่มเขียวๆไปเลยนะครับนะ เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้เราได้ตัวของฟรีมาแล้วนะครับนะ วิธีการรับของฟรีก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจแล้วก็ซื้อเกมด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ จะบอกว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยใช้เวลาทำค่อนข้างนานมากเลยนะครับนะ ถ้าเกิดไม่ได้ตัวช่วยแบบสัตว์เลี้ยงหรือว่าใส่โค้ดหรือว่าแบบไปเข้ากลุ่มเพื่อรับรางวัลนี่คือไม่ได้เลยนะ